ไม่โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอ
ใส่มันอะไรสัตว์เฮ้ย
เธอ
เคยชักว่าวปะวะ
เคยค่ะ
เฮียตุ้เนียน
คอยดาวไปยอมกับมึงกับประจายก็หุ้งๆกันอยู่
กูว่ามึงไหลเฮียตีมึงอะเนียนสุดละ
ทำไมไม่จับมือตีไว้อะ ไอ้ตีมันเป็นเกย์
ใช่ฮะ
ไม่มีเธอเธอมีคนใหม่
โชคดีเกินไปแล้วนะมึงน่ะ
ดีเฮียอะไรต้องเป็นเกย์ 2-3 วันนะเว้ย
ลงไหมครับ
ขอบใจกำลังร้อนอยู่พอดีเลย
อยู่บ้านอ่ะไม่ได้ไปว่ะไอ้พวกเด็กมันมาถ่ายหนังอะไรกันไม่รู้อ่ะ
มึงไปบอกพี่มึงดิกูขอเวลา5 นาที
พี่สาวเธอมีแฟนแล้วหรือยัง
แต่งงานกันไหมคะ
Action
โอ้ไม่มีเธอ เธอควรคนใหม่ ก็เลยต้องไป
คอยดาว มีคนที่ชอบหรือเปล่า
มี
ไปก็ร่วมใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ
เธอทำให้อนาคตของเพื่อนเขาดับ
มึงมีเวลาอีกปีหนึ่งนะเว้ยที่จะแก้ปมเนี้ย
ไอ้เต้
มันไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหน ตายไปแล้วมั้ง
ตอนนี้กูอยู่ไหนอะไม่ต้องรู้หรอกเพราะกูไม่อยากให้พวกมึงเดือดร้อน
เพราะไม่มีเธอ
กูไปตามหาไอ้ตี
เรื่องของมึงเว้ยจัดการเอาเอง ไป
ไปก็ไป ไปไหนก็ไป ไปไปไปเลย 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 ไปไปไปเลย
หากคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณจะทำยังไง
ก็ปัดวงไงสัตว์
บอกให้ไปเตะบอลวะ
ไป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 
เฮียเขาสอบเฮียอะไรเนี่ย
โอเน็ตโอเน็ต